ช่วงเจาะลึกคนธุรกิจ ค่ะกลับกันมาในช่วงนี้นะคะทุกวันพฤหัสนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะเราก็จะพูดคุยกับนักลงทุน คุณ Kitichai Taechangamlert นะคะเป็นข้อมูลความรู้แล้วก็มีการอัปเดตในเรื่องหุ้นบางตัวที่คุณ Kitichai ตามมาให้เรากันด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณ Kitichai คะ
ตายแล้วลืมไป
อ้าว
ตาย
<laughs> ไม่เป็นไร
โทษขอประทานโทษผมผมลืมผมลืมผิดโทษครับผมลืมผิด
โทรศัพท์อยู่อ่ะอภัยให้ อ่ะมา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับผมลืม
อ่ะลองดูนะคะ
เขาบอกรายการหลายครั้งเพิ่งจะลืมครั้งนี้ก็ต้องขอขอขอประทานโทษจริง
ค่ะ อ่า สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปคุณ
ครับสวัสดีครับท่านท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะก็เห็นบอกว่าตอนนี้โด่งดังใหญ่แล้วนะเพราะว่าเห็นไปออกงานออกรายการตลอดเลยนะคะ ลงทุนตอนนี้ได้รับผลตอบแทนเยอะจนได้รับความสนใจเยอะหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็อาจจะ หุ้นบางตัวทำให้ผมเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างเช่นไทยพาณิชย์ประกันชีวิตนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็เป็นหุ้นที่จุดประกายให้ สื่อเนี่ยสนใจผม
อืม
ก็เลยหลังจากนั้นก็ ก็เลยแบบบางทีบางครั้งก็จะถูกสัมภาษณ์เกี่ยวเรื่อง เออเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจเรื่องตลาดหุ้น ไปไปในตัวด้วยครับ
ก็ดีเนาะเป็นความรู้ให้กับทางด้านนักลงทุนคนไทยจะได้พัฒนากันเยอะๆไม่เป็นแมงเม่าแมงหวี่
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แมงแมงเม่าก็ขอเป็นแมงเม่าตัวใหญ่หน่อย
ไม่ว่าตัวอย่าง ค่ะก็เรื่องราวการลงทุนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หุ้นที่คุณ Kitichai แนะนำไม่ว่าจะเป็นเอเชียนนะคะแล้วก็ไทยประกันภัยต่อ
ใช่ครับ
อืม
อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างตัวเอเชียนเนี่ยผม
ค่ะ
วันนั้นรู้สึกปิดแถวสี่บาทยี่สิบแล้วก็รู้สึกภายในอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาก็ขึ้นไปถึงสี่บาทห้าสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
ก็ขึ้นไปสามสิบสี่ตังค์จากสี่บาทยี่สิบก็ อีกประมาณเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ตอนนี้ก็ลงมาเหลือสี่บาทยี่สิบกว่าตังค์
ค่ะ
ผมคิดว่าผมก็ผมก็แนะนำหลายๆคนว่าตรงแถวสี่บาทยี่สิบตังค์ลงมาเนี่ยเป็นราคาที่
อืม
ถูกเป็นราคาที่แบบว่าเออซื้อลงทุนได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าจากที่ถ้าเรายึดที่ราคาสี่บาทยี่สิบเนี่ย พี อี มันก็ตกประมาณแค่สี่เท่า
อืม
กว่าๆเองซึ่ง หุ้นที่เติบโตสองปีที่ผ่านมาโตปีละ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว พี อี แค่สี่เท่ากว่า แล้วก็ยังได้ประกอบกับที่ปีนี้สมาคมผู้ส่งผู้ค้ากุ้งก็บอกว่าปีนี้จะเป็นปีที่มีการ ส่งออกกุ้งได้ดี นี่อันนี้ก็แล้วก็เป็นก็เหมือนเป็นธุรกิจหลักของเอเชียนด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ ขนส่ง อาหารแช่เย็น
ว่าค้า ส่งพวกกุ้งเนี่ยจะเป็นปีที่ดีของของเขาและเรื่องที่สองคือค่าเงินบาทอย่างเมื่อปลายปีมันอยู่ที่สามสิบบาทกว่าตอนนี้เหลืออยู่สามสิบเอ็ดบาทกว่าเกือบสามสิบสองแล้ว
ค่ะ อืม อ่อนค่า สามสิบสอง อืมค่ะ
มันก็อย่างของเขาเนี่ยของเขาเป็น local content นี่ก็คือแบบว่าสามารถใช้สิ่งวัตถุดิบทั้งหมดภายในส่วนใหญ่ในประเทศเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการที่แบบ
ค่ะ
วัตถุดิบเป็นเงินบาท แต่เวลาขายออกขายเป็นเงินดอลลาร์พอ
อืม
พอพอแปลงกลับมาเป็นเงินบาทก็ได้มากขึ้น มันก็เป็นประโยชน์กับทางเอเชียถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมก็ว่าเออมันก็มีหลายข่าวที่ประกอบกันเรื่องเรื่องฮ่องกงเกิดหวัดนก
ค่ะ
จีนก็ไม่สั่งไก่อะไรเงี้ย
ค่ะ
จะกุ้งเนี่ยพวกอาหารทะเลก็เป็นสินค้าทดแทนพวกนี้ได้เหมือนกัน
อืม
มันก็เขาก็ได้ผลประโยชน์ทางอ้อมเหมือนกัน
ค่ะค่ะ นี่ก็คือวิธีของการลงทุนจากนักลงทุนรายใหญ่แบบคุณกิติชัยนะคะคือจะรู้เรื่องราวของหุ้นได้อย่างละเอียดยิบเลยนะ
ครับผม ครับผมคิดว่าอย่างนี้คือว่าคือข่าวบางข่าวบางคือถ้าเราอ่านแล้วเราพยายามคิดว่ามันจะมีผลกระทบกับอุตสาหกรรมไหนบริษัทไหนเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วเราแล้วเราเราคิดได้โดยที่คนอื่นเขายังมองมองไม่เห็นเนี่ยเราก็ได้เปรียบละ
ค่ะ เราตีโจทย์ก่อนเนาะ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเราก็เพราะฉะนั้นถ้าตลาดยังยังยังคิดคาดไม่ถึงเนี่ยเราซื้อไว้ก่อนเนี่ยเราก็จะได้ ได้ราคาไม่แพงถูกไหมฮะถ้าตลาดเขารับรู้เขาคาดคิดกันได้ถึงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ราคาตลาดมันก็จะสะท้อนไปถึงกับสิ่งที่เขาคิด ราคามันคงจะต้องแพงขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ก็ในมุมมองของของนักลงทุนของคุณกิติชัยเอง ตอนนี้ตลาดที่เห็นมันวิ่งกันตุ๊บตับตุ๊บตับมาอยู่ที่พันหกสิบเอ็ดจุดแล้วนะ ตอนนี้ คุณมองว่ามันจะเป็นยังไงต่อคะ
ผมคิดว่าตลาดอาจจะขึ้นไปได้อีกสักหน่อยหนึ่งผมคิดว่าสักพันแปดสิบจุดอย่างที่คุยกันว่าตั้งแต่พันห้าสิบถึงพันแปดสิบเนี่ยก็เป็นจุดที่ต้องระวังแล้วถ้ามีก็มีหุ้นก็พยายามขายออกไปก่อน
ที่ฮะค่ะ อืม พันห้าสิบพันหกสิบนี่นะคะ
พันห้าสิบถึงพันแปดสิบฮะ
อ๋อแปดแปดสิบนะคะ
ครับ ก็มันก็ยังยังอยู่ไม่ถึงพันแปดสิบที่ผมบอกแต่ก็มันก็อยู่ในเลนจ์ที่ผมบอกว่าพันห้าสิบถึงพันแปดสิบว่า
อ่ายังไม่ถึงค่ะ ก็วิ่งไประยะนี้ใช่ไหมคะ
มา มันก็คืออาจจะ สักตอนช่วงแถวนี้ผมก็แนะนำว่าถ้าคนที่ ไม่ได้เล่นสั้นเนี่ย เล่นยาวเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ใช่จังหวะที่ดีที่จะเริ่มที่จะซื้อของ
ค่ะ
อาจจะรออีกสักพักก็ได้ครับเพราะผมคิดว่าขึ้นไปสักพันแปดสิบจุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็คงจะต้องมีการปรับตัวแรงๆสักครั้งหนึ่งเพราะอย่าลืมนะครับหุ้นเราขึ้นมาจากแปดร้อย
อืม
เอ่อ แปดร้อยสี่สิบสามจุดหกเก้า เมื่อวันที่สี่ตุลาเมื่อปีที่แล้ว
จำสถิติได้ทุกครั้งเลย
อ่า ครับแล้วก็มันขึ้นมันขึ้นมาถึงตอนนี้พันพันเท่าไหร่พันหกสิบจุดใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ พันห้าอ่าค่ะพันหกสิบ
ก็ขึ้นมาประมาณสองร้อยยี่สิบจุด
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบจุดก็ขึ้นมาประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ๋อค่ะ
ยี่สิบกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่มีต้นทุนถูกกว่าเขาก็ตอนนี้เขาขายเขาก็กำไรตลอด
ค่ะ
และอย่างอย่างเอ่ออย่างฝรั่งซื้อตอนสมมติถ้าซื้อเมื่อปีที่แล้วตอนเงินบาทสามสิบบาทกว่า
ตอนนี้สามสิบสอง
ตอนนี้สามสิบสองบาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าเออเขาอาจจะมีโอกาสทำกำไรได้บ้างเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวก็ยังไม่แนะนำให้ซื้ออะไรตอนนี้ก็รอไปก่อนดีกว่าแต่นักลงทุนระยะสั้นก็อาจจะเล่น
อืม อืม ซื้อมาขายไป
ซื้อมาขายไปก็อาจจะดูจังหวะดีๆหุ้นบางตัว ลงมาต่ำๆก็ซื้อแล้วก็ขึ้นไปก็ขายแต่ว่าแต่ต้องพึงสังวรไว้ในใจนะครับว่า <laughs> เพราะตลาดหุ้นเนี่ยรอบนี้ขึ้นมาผมว่าไม่ถึง พันหนึ่งร้อย จุดหรอกนะ พันแปดสิบ อะไรอย่างเก่ง
เพราะอะไรถึงคิดว่าอย่างนั้นนะ
เพราะผมคิดว่าหุ้นมันถ้าจาก แปดร้อย แปดร้อยสี่สิบสาม ขึ้นมา หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยก็ถ้าขึ้นมา สองร้อยสี่สิบจุด
อ๋อคุณใช้ตัวเปรียบเทียบจากฐานที่ต่ำ
อ่า ใช่ใช่มันก็จะขึ้นขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ปกติตลาดหุ้นถ้าขึ้นมาเกือบ
อ่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะมีการปรับตัวแรงๆสักครั้งหนึ่งก่อน
ก็
งั้นตลาดมันจะไม่แข็งแรงฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมคิดว่าปรับตัวรอบนี้ลงมาน่าอาจจะเห็นได้ต่ำกว่าพันจุดผมว่า
อืมถ้าคนมีเงินก้อนอยากลงทุนก็เก็บเงินไว้ก่อนสักสักอดใจไว้นิดนึง
ใช่ใช่แล้ว สักเก้าร้อย
ไม่ต้องรีบ
ผมว่าสักเก้าร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยแปดสิบจุดเนี่ย น่าจะลงมาถึงนะ
ค่ะ
แล้วก็ถึงตอนอาจจะ เดือนกุมภามีนาเนี่ยอาจจะได้เห็นเก้าร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยแปดสิบจุดอะไรเงี้ย
กุมภามีนาเหรอคะ
นะผมว่าอาจจะได้เห็นนะเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเป็นนักลงทุนนักลงทุนระยะยาวเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนซื้อผมว่ารอไปก่อนรอสักเก้าร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยแปดสิบจุดหรือหุ้นกระทั่งหุ้นที่ผมเคยแนะนำช่วงนี้ก็
ค่ะ
ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับรอตรงแถวนั้นตอนดัชนีแถวนั้นค่อยซื้อก็ได้
อืมตอนเก้าร้อย เดี๋ยวจดไว้นะกุมภามีนาเราจะได้ไป
ครับ
confirm กันอีกครั้งหนึ่งว่าใช่หรือไม่ใช่นะอืม
ครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็แต่แล้วก็ปีนี้ผมว่าคิดว่าตลาดน่าจะขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุด
อืมพอลงมาปั๊บอ่าลงลงมาก่อนนะอืม
หลังจากมีการ ปรับตัวแล้วก็แล้วก็อาจจะแบบพักฐานสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยๆมีมีค่อยไต่ระดับขึ้นไปใหม่ครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะอย่าลืมว่าไตรมาสสองปีนี้อย่างที่เคยคุยกันว่าเศรษฐกิจบ้านเราน่าจะดีขึ้น
อ่า
อย่างเห็นได้ชัดเลย
โอ
แล้วก็ไตรมาสสี่ไตรมาสสองเนี่ยคือ
้ไตรมาสสอง
year on year เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าดีขึ้นเยอะมาก
ค่ะเศรษฐกิจไทยดีมากๆค่ะ
เพราะว่าพวกโรงงานที่หยุดการผลิตก็จะเริ่มผลิตละเพราะหลายหลายส่วนใหญ่นี่จะเริ่มผลิตได้ก็ประมาณกุมภามีนาได้บ้างแต่ว่า
อืม ค่ะ
เยอะๆเลยน่าจะเป็นเมษาเมษาไปแล้วเนี่ย
อืมคุณพูดเหมือนกับทางด้านธนาคารทิสโก้เมื่อสักครู่ดิฉันก็ไปงานแถลงข่าวของกลุ่มผู้บริหารเขา
ครับ ครับผม
เขาก็บอกเหมือนกันนะคะบอกว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ดีมากๆไม่กระเทือนเลยไม่ว่าจะเป็นยุโรปกับอเมริกา
อืม ครับ
เขาบอกว่าเพราะว่ายุโรปกับอเมริกาเป็นคู่ค้าที่ลดความสำคัญกับบ้านเมืองของเราไปเยอะ
ใช่ครับ
เราจะมีคู่ค้าคือจีนอินเดียและอาเซียนก็เลยทำให้เศรษฐกิจไทยดี
ครับ ครับเพราะตอนนี้เดี๋ยวนี้คู่ค้าอย่างอเมริกากับยุโรปเนี่ย
อ๋อ
เราเราส่งออกไปหาเขาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง
น้อยอ่าน้อยถ้าเทียบกับจีน
เมื่อเมื่อเทียบกับเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
สองสองกลุ่มนี้ก็โอ้โหกินเข้าไปประมาณสักห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ละแต่นี่เหลือเหลือกลุ่มละสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
เราค้าขายกันเองในอาเซียนแล้วก็แล้วก็ค้าขายกับจีนกับอินเดีย
เยอะกว่า ค่ะ
มากขึ้น
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งออสเตรเลียก็มากขึ้น
อืมก็เลยทำให้เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงไตรมาสที่สองนี้จะดีใช่ไหมคะ
จะดีฮะแล้วก็ไตรมาสที่สี่ก็จะดี
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไตรมาสที่สี่ที่ว่าดีนี่หมายว่าเมื่อเทียบปี year on year ปีต่อปีนะครับเพราะว่า
ค่ะปีต่อปีค่ะ
ปีที่แล้วไตรมาสสี่แล้วน้ำท่วมฐานเราต่ำเพราะฉะนั้นถ้าดูเป็นรูป
น้ำท่วม ค่ะ
จี ดี พี ปีต่อปีเนี่ยเราจะเติบโตค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นไตรมาสสอง
ค่ะ
สาม สี่เนี่ยดีแน่นอนแล้วก็ประกอบกับที่เอ่อเดี๋ยว
อืม
เดือนเมษสงกรานต์นี่ก็ค่าแรงปรับขึ้นเป็นสามร้อย
สามร้อยโอ้โห
ก็จะแบบเงินก็สะพัดขึ้นกำลังซื้อก็มา
กำลังซื้อค่ะ ค่ะ
หรือก็พวกจบปริญญาตรีเดือนละหมื่นห้าอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมมันก็จะช่วยให้มีกำลังซื้อเศรษฐกิจก็จะเริ่มสะพัดขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับว่าปีนี้เป็นปีที่ ปลายปีเนี่ยเป็นปีเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ยรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็จะพยายามทำตัวเลขเศรษฐกิจให้ดีถูกไหมฮะเพราะเขาอยากจะกลับมาเป็นรัฐบาลใหม่อย่างตัวคุณโอบามาเองเนี่ย
ค่ะ
ตัวประธานาธิบดีสองคนก่อนเขาก็คือคุณบิลคลินตันซึ่งเป็นพรรคเดโมแครต
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เป็นประธานาธิบดีอเมริกาสองสมัย
สอง
แล้วพอพอเปลี่ยนมาเป็นริพับลิกันคุณจอร์จบุช
ก็สองสมัย
เขาก็สองสมัยอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อเลยว่าคุณโอโอบามาเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นสองสมัยเหมือนกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามทำตัวเลขให้ดีอย่างน้อยเราก็เห็นแล้วว่ามีสัญญาณออกมาแล้วว่าตัวเลขการจ้างงานการว่างงานที่ดูดีขึ้นการว่างงานลดลงแล้วก็สมาคมผู้ค้าปลีกของสหรัฐอเมริกาก็เพิ่งจะให้สัมภาษณ์ว่าคาดว่าปีนี้
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
น่าจะเป็นปีที่เป็นปีที่ดีขึ้นกว่าเมื่อเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเป็นต้น
ค่ะ อืม นี่คือวิธีมุมมองของคุณกิติชัยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เราคุยกันในลักษณะนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนักลงทุนได้เรียนรู้ในเรื่องทัศนะและวิธีการลงทุนของนักลงทุนรายใหญ่เนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะก็ต้องติดตามกันไปดิฉันจดไว้หมดเลยนะที่คุณพูดถึงจะได้รู้ว่า
ฮะ แล้วลองลองมาดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ
สิ่งที่นำเสนอนี้ใช่หรือไม่ใช่ด้วยนะคะค่ะยังมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไหมคะ
ครับผมครับ จริงๆอย่างหุ้นอย่างไทยรีเนี่ยที่ผมบอกเมื่อเมื่อครั้งก่อนผมบอกว่าตรงสามบาทไทยตัวไทยรับประกันภัยต่อฮะที่ผม
ค่ะ ไทยลีเหรอ ตัวย่อค่ะ
ที เอช อาร์ อี ครับ
ที เอช อาร์ อี ค่ะ
ที่ผมที่มันอยู่สามบาทสิบกว่าตังค์แล้วผมบอกว่าจริงๆแล้วคือไม่ต้องรีบร้อนซื้อเมื่อไหร่ลงมาใกล้ๆสามบาทให้ซื้อ
ค่ะ ค่ะ โอ้ตอนนี้สามบาทสองตังค์เนาะ
ใช่เพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยวันนี้เมื่อวานเอาวันนี้บริษัทเพิ่งจะ ส่งข่าวให้กับตลาดหลักทรัพย์ว่ายืนยันเรื่องการเพิ่มทุนที่ราคาเอ่อให้สัดส่วน
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุดเจ็ดห้า เดิมผมพูดถึงหุ้นเดิมมีสิทธิ์จองซื้อหุ้นใหม่หนึ่งหุ้นราคาสามบาท
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีจะมีขาย พี พี คือให้กับนักลงทุน
เฉพาะเจาะจงค่ะ
เจาะจงอีกเจ็ดร้อยสี่สิบสองล้านหุ้นที่ราคาสามบาทไม่ต่ำกว่าสามบาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เท่าที่ผมเช็คข่าวแล้วเนี่ย
ก็ได้เท่ากับราคาผู้ถือหุ้นเดิมถ้าเราลงทุนตรงนี้
เออเพราะฉะนั้นถ้าผู้ถือหุ้นเดิมจองสามบาทตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่สามบาทสองสตางค์สามบาทอย่างเงี้ยความเสี่ยงมันก็ต่ำแล้ว
สามบาท ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นที่ผมคุยว่าผมเป็นห่วงอย่างเดียวคือว่าการเพิ่มทุนจะไม่สำเร็จ
อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้ผมเช็คผมเช็คผมเช็คกับทางไทยรีแล้วเนี่ยเขาบอกเขาบอกว่า
ค่ะ
เขาได้เซ็นสัญญากับ เอ่อ confirm underwriter แล้ว firm underwriter หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าการถ้าผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยไม่ใช้สิทธิ์ในการเพิ่มทุน
ค่ะ
underwriter เนี่ยจะเป็นคนซื้อ
ต้องซื้อ ในราคาสามบาท
ในราคาสามบาท
อ๋อค่ะ
เป็นคนจ่ายสตังค์แทนเพราะฉะนั้นอย่างน้อยการเพิ่มทุนไม่มีปัญหาละ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็หมายถึงว่า
อืม
ผมว่าแถวราคาสามบาทเนี่ยก็เป็นราคาที่ความเสี่ยงต่ำมากแล้ว
ค่ะ อ่ะจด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 ไว้
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ไม่ได้แบบว่าจะขึ้นแรงๆนะครับเพียงแต่ว่าเป็นเป็นราคาที่เรามีความเสี่ยงต่ำแล้ว
เออเออ ค่ะอืม
นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกิติชัยมากเลยนะคะกับเรื่องราวให้ความรู้ดิฉันก็ได้ข้อมูลความรู้แบบนี้เยอะเหมือนกันเนาะเนี่ย
ครับผม
เรามาช่วยกันนะ <laughs> สำหรับรายการของเรานะคะค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจและก็ทางด้านเลขาธิการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเองวันนี้ก็มีการเปิดกลยุทธ์ของการลงทุนของเขาด้วยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะเป็นสมาเป็นประโยชน์กับสมาชิกของกบขอย่างไรในช่วงหน้าก็ติดตามตรงนี้อยู่นะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
คนไทยไม่ทิ้งกัน ออมสินรวมใจสู้ภัยน้ำท่วม เงินฝากประจำ เก้าสิบเก้า